สวัสดีครับผมผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็มาพูดคุยเรื่องของเกี่ยวกับการ halving ที่จะเกิดขึ้นมานี้นะครับผมของ Bitcoin นั่นเองการ halving ของ Bitcoin เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกๆสี่ปีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเอ๊ะทำไมมีการ halving แล้วราคามันจะต้องขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยราคาไม่ได้ขึ้นเสมอไปแต่กลไกของการตลาดเองเนี่ยเมื่อ supply มันน้อยลงอุปสงค์มันมากขึ้นดังนั้นราคามันก็เลยถูกดันได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผมแล้ววิดีโอนี้สนับสนุนโดย CoinEx นะครับผมเป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนผู้คนในตลาดให้ได้มีความรู้มากที่สุดและสามารถเทรดเหรียญใหม่ๆได้เยอะแยะมากมายดูง่ายเข้าใจง่ายมี Customer Service มากถึง สิบหก ภาษาให้บริการมากกว่า สองร้อย ประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับผมมี Ecosystem ที่สมบูรณ์และยังมี Chain ซี เอส ซี CoinEx Chain มี Wallet ด้วยนะครับและที่สำคัญมีมูลนิธิของ CoinEx อีกด้วยตอนนี้ CoinEx มีอายุได้ถึง เจ็ด ปีเต็มแล้วในอุตสาหกรรมของคริปโตไม่มีข่าวร้ายใดๆและมีความปลอดภัยสูงมากว่างๆก็ลองแวะกันมาสมัคร และเทรดใน CoinEx กันดูได้เลยนะครับผมทุกรายละเอียดจะอยู่ใต้ description นี้หมดแล้วนะ โอเคเราเข้ามาเนื้อหาหลักของเรากันดีกว่านะครับผมซึ่งเริ่มแรกเลยเนี่ย Bitcoin halving เนี่ยเราต้องรู้จักกับ Bitcoin กันก่อนนะครับผม Bitcoin มีอะไรบ้างอ่า Bitcoin ใช่ไหมเออเราไม่ใช่บิตแล้วเราคอยอะไรงี้นะมันคือเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญนี่อ่ะสมมุติว่ามันชื่อว่า Bitcoin นะครับผมนะ Bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาจากบล็อกเชนนั่นเองนะครับผมนี่ตัวคั่นกลางตัวนี้ก็จะมีบล็อกเชนนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับผมที่ทำให้เกิด transaction เกิดขึ้นอ่ะตรงนี้เราแปะโป้งไว้ก่อนนะครับผมซึ่ง transaction ตัวนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราโอน Bitcoin ไปสู่ Bitcoin นั่นเองสมมุตินะครับผมผมมีกระเป๋าตรงนี้อ่าเป็นกระเป๋า A ผมจะ โอน Bitcoin เนี่ยไปกระเป๋า B ใช่ไหมซึ่งตรงกลางเนี่ยนะครับผม เจ้าตัวตรงกลางตรงนี้เราจะมีบล็อกเชนอยู่ซึ่งบล็อกเชนเนี่ย จะสร้าง transaction นี้เกิดขึ้นว่ามีการเกิดการทำธุรกรรมตรงนี้เกิดขึ้นแล้วนะวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ใครกับใครอ่ะ A กับ B มีปฏิสัมพันธ์กันยังไงนะครับผม อันนี้มันก็จะบันทึกเข้าสู่ใน transaction ตรงนี้เรียบร้อย แล้วทีนี้ transaction เนี่ยจะถูกส่งเข้าไปใน pool นะครับผมอ่าซึ่งใน pool ตัวเนี้ยมันก็จะมี A B C อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็เป็น transaction ย่อยกันไปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วทีเนี้ยธุรกรรมที่เราเนี่ยจะตรวจสอบกันนะครับผมคือการใช้งานบล็อกเชนเนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบโดยคนภายนอกก็คือการใช้ระบบ Decentralized นั่นเองนะครับผมการที่ว่าเรามี Decentralized เนี่ยหมายความว่าทุกคนเนี่ยแชร์ทรัพยากรมาอย่างเช่นอ่ามันจะมี ซี พี ยู จี พี ยู ใช่ไหม มี ซี พี ยู อ่ะสมมติอ่ะทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า validator อ่ะทั้งหมดเลยนะครับผมเขาเรียกว่า validator ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเข้า connect กับ pool ตรงนี้อ่ะเชื่อมต่อกับ pool ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อเอา transaction เนี่ยมาตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบ แล้วบล็อกเชนเนี่ยจะบันทึกว่าใครตรวจสอบอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็ส่งต่อว่าไอเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาดึงมาเสร็จปุ๊บ hash เรียบร้อย hash เรียบร้อยปุ๊บส่งผลลัพธ์กลับคืนไป hash เรียบร้อยส่งผลลัพธ์คืนไป hash เรียบร้อยส่งผลลัพธ์คืนไป ก็จะได้กลับมาได้เป็นบิตคอยน์นั่นเองนะผม btc ตรงนี้อ่ะ btc กลับมาอ่ะส่งไปส่งกลับมาส่งกลับมา btc ตรงนี้นะครับผม สมมุติว่าสมมุตินะครับผมคราวนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหา halving จริงๆละมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า reward เกิดขึ้นนะครับผม ซึ่ง reward ตรงเนี้ยตอนแรกสมมุติเราได้อ่าสอง btc ต่อ transaction นะครับผม เนี่ย อันนี้คืออันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยนะ ว่าการ halving เนี่ยเกิดขึ้นยังไงนะ แล้วทีนี้ทุกคนได้สอง btc กันไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่าสอง btc ไปเรื่อยๆสอง btc ไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้ถ้าในระบบเนี่ยมันแจกอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆ ทุกครั้งทุกครั้งที่มีการเกิดธุรกรรม เกิดธุรกรรมเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเจ้าตัว btc เนี่ยมันเฟ้อมันมีอ่าของที่ออกมาเนี่ยบ่อยมากบ่อยเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเต็ม ยี่สิบเอ็ด ล้านใช่ไหมจนกระทั่งมันครบ supply ยี่สิบเอ็ด ล้านใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยซาโตชิที่สร้างบิตคอยน์ขึ้นมานะครับผมเขาไม่ยอมให้ถึงตรงเนี้ยแน่นอนเนี่ยไม่ถึงห้ามถึงเลยเด็ดขาด ไม่งั้นสิ่งที่บิตคอยน์มันเกิดเนี่ยมันจะไม่สามารถสู้กับเงิน fiat ได้ ดังนั้นมันก็เลยจะมีการ halving เกิดขึ้น ซึ่ง halving คืออะไรก็ง่ายๆเลย half ที่แปลว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมที่แปลว่าครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลยนะ ทุกๆ สี่ ปีเนี่ยจะลดจำนวน reward เกิดขึ้นนะครับผมจาก สอง ไปเป็น หนึ่งอ่า btc ต่อ transaction ซึ่งตรงเนี้ยพอมันเกิดขึ้นแล้วทำให้ supply ของปีถัดๆไปจะเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ต่อ transaction เท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการ halving รอบที่ สอง จะเกิดอะไรขึ้นอีก มันก็จะเป็น หนึ่ง ไป ศูนย์จุดห้า btc ตามลำดับนั่นเองนะครับผม ครั้งที่ สอง เหลือ ศูนย์จุดห้า แล้ว มันจะเข้าใกล้ ยี่สิบเอ็ด ล้านไหมคำตอบก็คือมันก็จะประวิงเวลาไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีมูลค่ามากกว่านี้ใช่ไหมไอการเกิด halving เนี้ยมันจะทำให้ไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านอย่างแน่นอนภายใน หนึ่งร้อย ปี พอเมื่อครบอีก สี่ ปีใช่ไหม จาก ศูนย์จุดห้า ลงมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า btc อ่าไปเรื่อยๆนะใช่ไหมคราวนี้ถามว่าขุดคุ้มไหม ถ้าเกิดว่าคนยังใช้งานไปเรื่อยตรงเนี้ยเขายังจะคุ้มอยู่นะ ถ้าเกิดว่าราคามันยังขึ้นถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า จำนวนของอุปสงค์เนี่ยมันน้อยลงไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะคงราคาไว้เพราะว่ามันไม่ได้เฟ้อตามเงินเออเงิน fiat เนี่ยเงิน fiat พี่ที่เป็นบาทเป็นดอลเป็นอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาจะเรียกว่าเงิน fiat ซึ่งมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดว่าอีกสี่ปี ศูนย์จุดสองห้า แล้วเป็นไงมันก็จะลดไปเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า btc ต่อ transaction กันว่ากันไปนั่นเองนะครับผมเนี่ยมันจะทำให้เหรียญที่ออกมานะครับผมจาก validator ตรงเนี้ย ลดน้อยลงครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ ทุกๆสี่ปีผลที่ตามมาก็คือเงินจะฝืดลงเรื่อยๆและมูลค่าของ Bitcoin จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามอุปสงค์ที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่เอาเอาว่ากันง่ายๆอย่างนี้ส่วน mechanic อะไรนี่ก็ไปอ่านใน white paper เพิ่มเติมนะครับผมแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีแค่นี้ง่ายไหมง่ายกดไลค์กันนะครับผมโอเคสำหรับใน Bitcoin ในรอบนี้นะครับผมผมก็มองว่าเออมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผมแล้ว halving เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็อีกสี่ปีนะครับผมหลังจากนี้ก็ อีกสี่ปีก็เมษาปีเท่าไหร่เอ่ยปีสองพันยี่สิบแปดนะครับผมนะก็เหมือนกันเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีข่าวมีอะไรนู่นนี่นั่นเอาไว้สำหรับในการทำให้ราคาเนี่ยมันถูกดั้มลงไปนั่นเองเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Bitcoin ก็ยังชนะเงินเฟ้อเสมอนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอขอบคุณ CoinEx ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆ